ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาแล้วนะคะทุกคนก็ฟื้นคืนชีพแล้วนะคะ เมื่อคืนเป็นยังไงใครได้ดูเกม ACL Elite กันบ้างคะก็เป็นการเจอกันนะคะ ระหว่างอัลนาเซอร์นะคะแล้วก็คาวาซากิฟรอนทาเล่นะคะทุกคนคือคาวาซากิฟรอนทาเล่เนี่ยคือเหลือทีมเดียวแล้วนะจากเอเชียตะวันออกนะคะที่ยังคงแข่งรายการนี้ในฤดูกาลนี้อยู่นะคะทุกคนแล้วก็ ทำเซอร์ไพรส์จนได้นะคะเมื่อคืนเนี่ยก็คือสามารถเอาชนะอัลนาเซอร์ไปได้นะคะด้วยสกอร์สามประตูต่อสองด้วยลูกเกมที่ ไม่ได้เป็นรองนะคือถ้าเราดูกันจริงๆอะถึงแม้ว่าสถิติอะ จะเป็นรองนะไม่ว่าจะโอกาสยิงยิงเข้ากรอบหรือว่าเอ่อการครองบอลนะคะจะเป็นรองอัลนาเซอร์แบบเป็นเท่าตัวเลยก็ก็จริงอะนะคะแต่ว่าเอ่อรูปแบบการเล่นน่ะอีฉันว่า ดีอะสู้ได้นะคะสู้ได้สนุกเลยนะคะทุกคนก็ในเกมนะคะเอ่อก็เป็นทางคาวาซากิฟรอนทาเล่นะที่ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะคะจากทัตสึยะอิโตะนะคะวอลเล่ไปแบบ งามหยดย้อยเลยอะคือผู้รักษาประตูก็ไม่ไหวจะรับแล้วนะคะก็ทางคาวาซากิฟรอนทาเล่ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นะคะช่วงสักสิบนาทีแรกเลยนะคะจากนั้นเนี่ยทางอัลนาเซอร์นะคะก็บุกกระหน่ำเลยนะคะทุกคนจนกระทั่งนะคะมาเน่เนี่ยมาทำประตูตีเสมอได้นะคะในช่วงเวลาสักประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าๆประมาณนั้นนะคะก็ทำให้อัลนาเซอร์เนี่ยเสมอและแล้วก็เกมกลับมาแบบเริ่มกันใหม่เลยนะคะทุกคนจากนั้นเนี่ยนะคะทางคาวาซากิฟรอนทาเล่ก็อาศัยช่วงชุลมุนเว้ยแล้วเธอเชื่อเรื่อง คนมันจะเข้ารอบมันก็จะมีจังหวะให้เข้ารอบป่ะทุกคนคือว่าเอ่อในในในการแข่งขันช่วงเอ่อสักก่อนจะจบครึ่งแรกอ่ะมันจะมีจังหวะที่ฟุตบอลมันคลุกคลิกอยู่หน้าประตูของทางอัลนาเซอร์นะคะเด้งไปเด้งมาบอลเด้งไปเด้งมา สุดท้ายอ่ะมันเด้งมาเข้าทางยูโตะโอเซกินะคะทุกคนแล้วโอเซกิเนี่ยก็ ซัดเข้าประตูไปเลยนะคะช่วงจะจบครึ่งแรกอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้ฟอนทาเล่อะขึ้นนำเป็น สองหนึ่ง นะคะทุกคนตอนนั้นอีฉันก็ว่าเฮ้ยมันก็ไม่แย่นะแต่ก็ก็ยอมรับว่าไม่ได้เชียร์ใครอะค่ะก็คืออารมณ์แบบ เป็นชาวบ้านที่หนึ่งอะอยากใส่ใจเรื่องของสองทีมนี้ว่าเออใครจะเข้ารอบไปแข่งกับอัลอาลีคือแค่อยากรู้ว่าใครจะเข้ารอบแล้วใครจะได้แชมป์นะคะประมาณนั้นไม่ได้เชียร์เป็นการส่วนตัวนะคะทุกคนเพราะไอ้ทีมที่เชียร์ตกรอบไปแล้วค่ะคุณพี่นะคะก็เลยทำให้อีฉันก็เออคาวาซากิฟรอนทาเล่มันก็มาดีเหมือนกันนะเกมบุกอะไรเงี้ยก็น่ากลัวด้วยนะคะก็ทำได้ดีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการวางแผนของโค้ชหรือว่าความสามารถของนักเตะเองนะคะก็คือรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้ดีมากนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงอะ ดิฉันว่านะ จังหวะมันจะเข้ารอบอะอะไรมันก็เป็นใจไปหมดอะดูอย่างอัลนาเซอร์ดิ มีทีมตัวเอ่อในทีมอะมีแต่ตัวดังๆใช่ปะ แต่จังหวะบอลมันเฮ้ยมันไม่ได้อะยังทำยังไงยังไงยิงก็ไม่เข้าสักทีอะไรประมาณนี้เนาะเออก็เลยทำให้แบบ เอ่อจบครึ่งแรกเนี่ยทางคาวาซากิฟรอนทาเล่ก็นำขึ้นนำก่อนนะคะเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะคะทุกคนส่วนครึ่งหลังมานะคะทางฟรอนทาเล่เนี่ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนนะคะเออก็มีการเปลี่ยนตัวแล้วอีฉันก็ยังรู้สึกนะว่าทางฮาเซเบะอะวางแผนดีมากจริงๆนะคะเขาแบบเหมือน mark ไว้เลยอะว่าชุดนี้คุณต้องทำหน้าที่อะไรบ้างแล้วชุดที่ลงไปใหม่คุณต้องทำหน้าที่อะไรแล้วประเด็นคือนักเตะ เล่นเหมือนกันเลย คุณภาพนักเตะอะคือไม่ได้มีใครเป็นบ่ออะเลิศเลิศมากนะคะอีฉันนี่ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทีมชาติไทยของเราจะ พัฒนาไปจนถึงจุดเหล่านี้ได้นะคะหมายถึงว่าก็คือตัวจริงทั้ง ยี่สิบสาม คนอะเอออารมณ์ประมาณนั้นเปลี่ยนใครเข้าเปลี่ยนใครออกก็การเล่นแล้วก็คือมีประสิทธิภาพที่มันแบบเท่าเทียมกันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนอ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็จนใกล้จะจบเวลาแล้วนะคะเอ่อใกล้จะหมดเวลา เก้าสิบ นาทีนะคะทางคาวาซากิฟรอนทาเล่ก็ ทำประตูเพิ่มได้อีกนะคะจากอากิฮิโร่ อิเอนากะนะคะนาทีที่ประมาณสักเจ็ดสิบกว่าๆนะคะทุกคนก็โห เฮกันลั่นหมายถึงในในทีวีนะในจอนะนี่ไม่ได้เฮหรอกก็ ทั้งเกมอะแบบนี่มันทำได้ว่ะสงสัยแม่งเข้าแน่เลยแล้วก็ กะว่าเออก็ดีเหมือนกันชนะไปเลยเพราะว่าไม่อยากนอนดึกแล้วนะคะ แต่ปรากฏว่าทางอัลนาเซอร์ไม่ยอมแพ้นะคะทุกคนก็มาตีเอ่อมาทำประตูนะคะตีตื้นขึ้นมานะคะเป็น สามสอง นะคะอีฉันก็หวั่นใจนิดนึงแล้ว โอ้กูนอนดึกแน่เลยนะคะแล้วก็ช่วงท้ายๆเกมอัลนาเซอร์บุกหนักมากแล้วแบบทดเวลาอีกหกนาทีนะคะช่วงครึ่งหลังอ่ะแล้วก็มันมีจังหวะทั้งฟรีคิกเตะมุมอะไรประมาณนี้ทุกคนนะคะก็เป็นอัลนาเซอร์ที่ได้โอกาสเหล่านั้นเยอะมากๆนะคะช่วงจะจบเกมอ่ะแต่ก็ ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะคะก็มีภาพกีฬามันๆนะคะจากชอนดูรันนะคะทุกคน ดิฉันว่าแฟนอัลนาเซอร์คงจะแบบ <laughs> ปวดหัวกับตาคนนี้มากนะคะเพราะว่าวันวันที่แข่งนะไอ้เมื่อคืนเนี่ยค่ะก็คือโอกาสในการเข้าทำของเขาเยอะมากนะแต่ว่าเขาไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูได้นะคะแล้วก็จังหวะแบบเหน่งๆเลยนะคะช่วงใกล้จะหมดเวลาเนี่ย เขาเตะวืดไปสองวืดก็คือ คือบอลมันมาทางเขาแล้วว่าแล้วแบบผู้รักษาประตูของคาวาซากิฟรอนทาเล่ก็แบบไม่ทันแล้วอ่ะแต่เขาวืดนะคะรอบแรกวืดแล้วก็แบบเหมือนหมุนตัวลุกมาเตะใหม่ก็วืดซ้ำสองนะคะทุกคน หมดกันสภาพ ก็เลยทำให้นะคะยังเอ่อทางอัลนาเซอร์เนี่ยยังไม่สามารถทำประตูตีเสมอเป็น สามสาม ได้นะคะแล้วก็ช่วงทดเวลาการแข่งขันนะคะพี่โดนะคะก็มีโอกาสที่ ที่สามารถทำประตูได้อะแต่พี่เขาเหมือนแป๊กป้าทุกคนหรือวืดเหมือนกันนะตอนนั้นดิฉันก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่าจำได้ว่า ยิงไม่เข้าแล้วภาพตัดไปที่แฟนบอลทำท่าอย่างเงี้ย เออเข้าใจว่ะเออนะคะก็ทำให้นะคะจบเวลาการแข่งขันไปนะคะอัลนาเซอร์ก็แพ้นะคะแพ้ทางคาวาซากิฟรอนทาเล่ไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองดังนั้นนะคะคู่ชิงชนะเลิศสำหรับ ACL ELITE ในฤดูกาลนี้นะคะก็คืออัลอาลีแล้วก็คาวาซากิฟรอนทาเล่นะคะทุกคนก็คาวาซากิฟรอนทาเล่เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกนะคะว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอล ของอัลนาเซอร์มากๆเลยนะคะเพราะว่าอัลนาเซอร์เนี่ยเขามีตัวดังใช่ปะมาโน่เอ้ยไม่ใช่มาเน่ มาเน่โรนัลโดอะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วก็จอห์นดูรันก็ดังเหมือนกันอ่ะวืดหมดก็นะคะกลายเป็นว่านะคะทีมหนึ่งเดียวจากเอเชียตะวันออกอย่างคาวาซากิฟรอนทาเล่ตอนนี้นะคะก็สามารถทะลุเข้าไปเล่นรอบชิงชนะเลิศได้นะคะซึ่งการมาของคาวาซากิฟรอนทาเล่ในครั้งนี้ มาแบบเรื่อยๆนะใช่ปะไม่ได้ดูโดดเด่นไม่ได้ดูอะไรมากเป็นทีมเรื่อยๆนะคะทุกคนก็ยังไงดีอะ ลุ้นแชมป์เลยปะอันนี้แฟนฟรอนตาเล่ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะแล้วก็อืม การคุมทีมนะคะของทางฮาเซเบะเนี่ยก็ฤดูกาลนี้เนี่ยเป็นการคุมทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ฤดูกาลแรกด้วยนะคะก็คือเขาเพิ่งย้ายมาจากทีมฟุกุโอกะนะคะทุกคน ในลีกคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยอยู่อันดับที่แปดนะโดยประมาณนะคะก็กลางๆตารางนะคะแต่ว่าในรายการ เอเชียนะคะในรายการเอเชียเนี่ยก็สามารถพาทีมนะคะเข้ามาสู่รอบชิงชนะเลิศได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของสโมสรเหมือนกันนะเพราะว่าสโมสรคาวาซากิฟรอนทาเล่เนี่ยยังไม่เคยได้แชมป์จากรายการ ACL ELITE นี้เลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันต่อละกันนะว่าเขาจะ สร้างประวัติศาสตร์ให้สโมสรในการคว้าแชมป์ ACL ELITE ฤดูกาลนี้ได้หรือเปล่านะคะสำหรับ ฮาเซเบะนะคะทุกคน นิดนึง ตอนแรกที่ดิฉันเห็นอะดิฉันรู้สึกแบบเฮ้ยลักษณะเขาไม่เหมือนโค้ชเท่าไหร่เลยอะคือแบบว่าลักษณะเนี่ย เห็นแล้วรู้สึกนึกถึงแบบพวกผู้บริหารบริษัทอะเหมือนพวกซาโจอะไรแบบนั้นนะทุกคน เออก็คือแบบเนียบแล้วเป๊ะมากนะคะ คือตามแบบฉบับ เอ่อญี่ปุ่นแบบ มีอายุอะเออเนี่ยลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็มารอดูกันต่อนะคะว่าซาโจท่านนี้ <laughs> ไม่ใช่โค้ชดิโค้ชท่านนี้นะคะจะพาคาวาซากิฟรอนทาเล่ ไปจนถึงชูถ้วยเลยหรือเปล่านะคะทุกคนอ่ะก็มารอติดตามกันนะคะก็โอเคทุกคนก็อย่าลืมนะเรามาดูกันให้จบนะคะสำหรับรายการ ACL Elite ฤดูกาลนี้นะคะก็เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าใครจะสามารถคว้าแชมป์ถ้วย เอ ซี แอล ครั้งนี้ไปได้นะคะทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะวันที่สามพฤษภาคมนี้เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะคะตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport เช่นเคยนะคะใครที่ยังไม่สมัครสมาชิกก็อย่าลืมไปสมัครกันด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวจะดูไม่ได้นะคะทุกคนห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะใช้ได้สามสิบวันนะคะจ่ายรายเดือนนะห้าสิบบาทนะเธอโอเคเปล่าก็เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะคะหลังจากจบเกมวันที่สามสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะทุกคนฝากติดตามคลิปอื่นด้วยนะคะแล้วก็เอ่อสำหรับใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะคะของบอสระโอนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนแล้วก็เราจะได้มีข่าวสารมาอัปเดตนะคะไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลหรือว่าพวกไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะก็ถ้าเรามีจริตที่ตรงกันเราจะได้เอามาคุยกันได้นะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วบาย